ครับผมไกรศรีก้อนแก้วครับประธานกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่ลำไยตำบลหนองช้างคืนนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับถือว่าเป็นเนื้อนาบุญนะครับที่ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวัฒนศักดิ์เสืออิ่มได้มา ถ้าภาษาเมืองก็ว่า ช้างเหยียบนาพญาอย่าย่ำเมืองนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติครับมาเป็นประธานในการทำโครงการชวนชิมผลไม้ทั่วไทยนะครับซึ่งเป็นโครงการของกรมการค้าภายใน พาณิชย์จังหวัดพาณิชย์ของประเทศไทยเรานะครับ ร่วมทั้งไปรษณีย์ไทยภาคีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรภาคีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกรมส่งเสริมการเกษตรกลุ่มสหกรณ์การเกษตรนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มีช่องทางการตลาดไม่ว่าจะเป็นห้างนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆหลายๆห้างองค์กรที่มาร่วมกันมากกว่าสิบกว่าองค์กรและมีการกระจายสินค้าออกสู่ช่องทางการตลาดต่างๆทั้งในและต่างประเทศครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาที่เป็นคนลำไยปลูกลำไยอยู่นะครับเปิ้ลบอกว่ายะใดอย่าให้ลำไยเฮามีคุณภาพ ที่ดีเป็นที่พึงพอใจของคนซื้อนะครับเป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภคนะครับสำหรับในส่วนของผมก็ ดีใจขนาดแต่นะครับวันนี้ครับ
สวัสดีเจ้า ริดาพัทธ์ อุ่นแก้วเจ้าฝ่ายการตลาดวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ลำไยตำบลหนองช้างคืนวันนี้เป็นเกียรติและน้อมรับด้วยความยินดีที่ผู้ใหญ่ในจังหวัดและระดับประเทศได้เห็นความสำคัญของกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนลำไยแปลงใหญ่ตำบลหนองช้างคืนเฮาตำบลหนองช้างคืนเป็นถิ่นกำเนิดลำไยเพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเจริญเติบโตและนำสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นพื้นที่ในตำบลหนองช้างคืนสู่ตลาดโลกนะคะวันนี้เฮาจะเริ่มพัฒนาพัฒนาคุณภาพของลำไยคัดเกรดลำไยที่มีคุณภาพส่งเข้าสู่ท้องตลาดผ่านการแปรรูปทั้งตลาดภายในประเทศและส่งออกวันนี้พร้อมที่จะเดินหน้าลุยต่อไปทำการตลาดเพื่อดังไกลถึงทั่วโลกค่ะขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณมากครับครับผม
เย้
พร้อมแล้วนะคะรถขบวนคาราวานของเราพร้อมที่จะนำสินค้าค่ะน้องลำไยของเราส่งตรงถึงผู้บริโภคห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ครับ
ท่านค่ะขณะนี้นะคะท่านอธิบดีกรมการค้าภายในของเราค่ะได้เดินเข้ามานะคะภายในสวนลำไยวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ค่ะ
สวัสดีจ้า เนี่ยนะครับเนื้อใสๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหถือว่าดีนะ เนื้อหนาเนื้อหนาไม่รู้อร่อยป่ะไม่รู้ อร่อย อร่อยครับ อร่อย ครับถือว่าเป็นการกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเหนือของเรานะเจ้า
เอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านจะทำการตัดเกรด เอ เอ ก่อนนะคะท่านค่ะคุณไกรศรีก้อนแก้วนะคะพาท่านตัดสักนิดนึงค่ะอันนี้เป็นเกรด เอ เอ นะคะพี่ๆค่ะท่านคะจับช่อ เอ เอ ให้แบบว่าพี่ๆสื่อมวลชนเราดูสักนิดนึงค่ะอันนี้คือ เอ เอ นะคะก็จะเอาไป แบ่งเกรดใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะออนนั่นแหละถืออ้าว เยี่ยมเลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่นะคะตำบลหนองช้างคืนค่ะ
อธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านวัฒนศักดิ์เสย ด้วยความเคารพนะครับนี่ถือว่าเป็น เรือธงเป็นต้นน้ำของลำพูนคือตำบลหนองช้างคืนที่นี่เป็นแหล่งเกิดลำไยต้นหมื่นต้นแรกในดอกต้นแรกของโลกเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว เสียงปรบมือดังๆคุณให้ครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณไกรศรีก้อนแก้วด้วยนะคะ
เราคือผู้ปลูกลำไยยืนหนึ่งในโลกเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องนะครับทำของดีท่องเอาไว้ในใจ ท่องเอาไว้ในใจ พวกเราช่วยกันท่านผู้ว่า นะครับท่านก็ให้ความเป็นห่วง นะเพราะฉะนั้นพวกเราช่วยกันต้องทำของดีนะและพวกเรายินดีที่จะช่วยนะครับปีนี้เมื่อสัก เรามีตลาดรองรับอยู่แล้วห้างท็อปโดยเซ็นทรัลพัฒนาโดยยืนด้วยครับนี่ วันนี้มาด้วย นะครับโรบินสันจ้ะนี่ นะครับ เอ็ก อันนี้มาตาเทรดดิ้งครับตบมือหน่อยอ่า นะครับนี่นะครับไม่เคยทำให้เราผิดหวังที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไปรษณีย์ไทยครับ นี่ท่านผู้บริหารนะครับอันนั้น ผู้จัดการลำพูนใช่ไหม อันนี้ผู้บริหารจากส่วนกลางใช่ไหมอ่า มากับเราทุกครั้งแล้วก็ไม่ได้มาตัวเปล่าเอากล่องมาให้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องสบายใจนะครับว่าเรายืนเคียงข้างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรท่านภูมิธรรมเวชยชัยยืนข้างๆพี่น้องตลอดเวลานะครับสิ่งเดียวขอให้พี่น้องมีกำลังใจ ทำของที่ดีนะครับของที่มีคุณภาพเท่านั้นแหละนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันพัฒนาต่อยอดนะตลาดไม่ไปไหนเราคือผู้ผลิตลำไยเจ้าเดียวเจ้าใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวใครกลัวตัวเองว่าจะแพ้ตัวเองนะจ๊ะขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีจ้ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ
รวยไหมครับปีนี้ อ่า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านหน่อยค่ะส่งให้แล้วนะ อ่า เอเจก็เอาหน้าลำไยประมาณกิโล เอาละค่ะพร้อมแล้วนะคะรถขบวนคาราวานของเราพร้อมที่จะนำสินค้าค่ะน้องลำไยของเราส่งตรงถึงผู้บริโภคห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ โครงการรณรงค์บริโภคลำไย สองค่ะไปแล้ว โอ้ เราเราไปเลยเราเราไปเลย สุดยอดค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่า เรามีทางด้านของรถไปรษณีย์ไทยของเราด้วยนะคะไปรษณีย์ไทยบอกมาคราวนี้ช่วยเหลือแบบเต็มที่ไปเลยค่ะ เราจะเป็นการส่งมอบกล่องบรรจุผลไม้นะคะ ดี ไอ ที ให้แก่พี่น้องเกษตรกรค่ะ
ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์นะครับ เรื่องของลำไยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินและท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากการที่ท่านได้ลงมาพื้นที่เมื่อก่อนช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ได้มีการวางแผนมีการวางมาตรการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลำไยนะครับซึ่งวันนี้นะครับกรมการค้าภายในก็มาการเตรียมเตรียมการนะครับซึ่งคาดว่าปีนี้นะครับปริมาณลำไยในภาพรวมนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนนะครับก็คาดว่าจะมีผลผลิตทั้งหมดนะครับทั้งในฤดูนอกฤดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตันนะครับและปีนี้นะครับได้เพิ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปลำไยนะครับแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคนะครับลำไยต่างๆนะครับในทุกจุดทุก พื้นที่นะครับในเขตกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ว่าเรามีตลาดเปิดเพิ่มขึ้นใหม่ๆก็คือตลาดอินเดียนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราคาดว่าตลาดอินเดียเนี่ยจะมีปริมาณการส่งออกไม่น้อยไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ตันอย่างแน่นอนนะครับแล้วในส่วนของอินโดนีเซียเองนะครับซึ่งเป็นตลาดที่รองลงมาจากจีนนะครับปีนี้ก็คาดว่าอย่างน้อยๆนะครับก็จะต้องมี สองหมื่นห้าพัน ตันนะครับสำหรับบุกทะลวงไปในตลาดทั้งทั้งในทวีปอเมริกาและยุโรปได้นะครับเพราะว่าเชื่อว่าลำไยนั้นนะครับสามารถแปรรูปไปได้หลากหลายนะครับเป็นทั้งของคาวของหวานของทานเล่นนะครับก็เชื่อว่าลำไยของเราน่าจะเป็น อีกหนึ่งตลาดนะครับที่ยังคงมีความสดใสแล้วก็มีความ เดินไปได้อย่างดีนะครับเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าลำไยอบแห้งนี่ถือว่าเป็นตลาดหลักของเราเลยนะครับแล้วก็ตลาดหลักของเราก็อยู่ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็มีสัญญาณบวกนะครับว่าปริมาณ ลำไยอบแห้งนั้นมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับลำไยปีนี้อร่อยมากครับ
อร่อยไหมครับท่านครับ ชื่นใจมากเลยนะฮะ
หาได้เหมือน
น้ำลำไยนะครับ
นี่ มีมีทั้งอบแห้งและสด
มีหมดเลย
โอ้โห
ทั้งสดด้วย
ผสมผสาน โอ้โหจะหาที่ไหนได้อีกอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับดื่มน้ำลำไย เหมือนขึ้นสวรรค์ เจอน้ำลำไยเข้าไปสู้ตาย